กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะสำหรับดีล็อกนะฮะโอ้โห
อืม
block burn แล้วก็ทำให้เราเนี่ยผอม
ครับ
ในเรื่องของการ block burn เนี่ยเขามีบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลคุณว่าพิซซ่านี่แคลอรี่สูงไหม
อืม อืม สูงมาก
ทุเรียน
โอ้โหอย่าให้พูด
เฟรนช์ฟรายทอดร้อนๆอมน้ำมันไหม
ไม่ต้องสืบ เต็มเต็ม
ตัวดีล็อกเอาอยู่
เอาอยู่เลย
บล็อกหมดเลยแป้งน้ำตาลไขมันมันบล็อกหมดเลย
ยังไง ครับ
นะเพราะว่าเขาใส่ถึงสามเท่า ใส่ถึงสามเท่าผอมแน่นอนผอมจนคุณไม่รู้สึกว่าคุณผอม
อืม ครับ
เคยไหมเดินเดินอยู่ทำไมผอมลงทำไมผอมลงเออ
เออ
เราจะมีความรู้สึกโอ้โหจริงเหรอนู่นนี่นั่นนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะดีล็อกเพราะว่าสารสกัดเขาใส่ผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบาย ไซเลียมฮัสช่วยในเรื่องของการทำให้เราอิ่มไว
อืม
สารสกัดจากราสเบอร์รี่สีแดงผอมแล้วดูไม่โทรม วันนี้ถ้าเกิดเราพูดกันขนาดนี้แล้วกินแล้วผอมกินแล้วลดลดลงเร็วเนี่ย ทุกคนจะต้องตีไว้เลยว่าดีล็อกประมาณ สามพัน กว่าบาท
อืม
กล่องหนึ่งแพงแน่นอน
ครับ
ขายเท่าไหร่คะ
เหลือนะฮะ บอกเลยว่าดีล็อกเนี่ย โอ้โห ไม่แพงและมีโปรด้วยอยากได้โปรรีบแคปหน้าจอเลยนะครับ
ฮะ
ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง พิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ฮะ
แถมส่งฟรีด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจกับดีล็อกตัวนี้นะฮะ สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม หรือที่ ไลน์ แอด พี แอส ไอ ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อครับ
เราไปดูคุณแม่นี่ดีกว่า ลีน่าจังครับ
ใช่ คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ส่งข่าวมาให้อ่านอยู่
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะจนผิดหวังความรักซ้ำซากตลอดเลย เพราะไปเปิดใจ เปิดเผยเรื่องราวในชีวิตในรายการแฉครับกับลีน่าจัง บอกว่าเคยมีเงินทองหลายร้อยล้าน
จริง
หาเงินได้มากสุดใน สองพัน ล้านบาท ก็คือการส่งออกเสื้อยีนที่ประตูน้ำ งานนี้เองวันหนึ่งเนี่ยตัดเป็นหมื่นๆตัว
ใช่
คนมาซื้อกันเต็มจ่ายเงินสดหอบเงินไปฝากที่ธนาคารวันวันหนึ่งสี่ห้าล้านเลยอะบอกทุกวันนี้เหรอไม่ได้นอนข้างถนนก็บุญแล้วนะฮะเคยส่งออกปีละ สองพัน ล้าน ส่งออกเสื้อผ้ายีนนะฮะ แล้วก็มีลูกน้องเกือบ ห้าพัน คน ช่างตัดปักวันหนึ่งเป็นหมื่นๆตัวขายยีนปักเลื่อม โอ้โห ตะวันออกกลางเขาก็มาซื้อกันสดนะ วันหนึ่งขายได้ สี่ห้า ล้านนะเอาไปฝากกันที่ธนาคารนะ ต้องบอกแบบนี้เลย ไม่มีใครจ่ายเช็คนะฮะ แล้วก็เมื่อถูกถามว่าแล้วเงินนะไปไหนหมดนะฮะ คุณลีน่าจังก็เลยให้คำตอบว่าเอาไปเล่นการเมืองหมดแล้วนะครับ ลงไปหกครั้งที่สมัครนะฮะ ลงไปหกครั้งหมดไป เจ็ดสิบห้า ล้านบาทแล้วก็มาทำดาวเทียมหมดไป ยี่สิบห้า ล้านบาทเป็น หนึ่งร้อย ล้าน คิดว่าทำส่งออก สองพัน ล้านกำไร สองพัน ล้านหรอ ไม่ใช่ ก็กำไรอย่างมากก็แค่ สองร้อย ล้านไง แล้วก็ซื้อตรงซื้อตึกยังอยู่ สองห้องก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ
แต่ตึกตึกตรงนั้นของแก
อ่าเรียกว่ามีช่วงหนึ่งของชีวิตที่รุ่งเรืองจนถึงวันหนึ่งก็ต้องมีชีวิตที่อ่ามันมาดาวลงเขาคิดว่าวันหนึ่งไม่คิดว่าจะจนนะอืมงานนี้ก็เลยเริ่มที่จะใช้ชีวิตนะฮะตอนนั้นมีเงินเยอะก็เลยอยากจะไปสนุกสนานกับการเมือง
แล้ว อืม
ก็เลยไปอยากเป็นสสอยากเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้หมดเงินไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าล้านบาทด้วยกัน แต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยคุณลีน่าจังเผยว่าโควิดสองปีเจ๊งไปกว่าสิบล้านนะฮะต้องประหยัดมากๆเลย
อืม
ส่วนเรื่องความรักตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเข็ดและลีน่าจังเผยว่าเคยหมดเงินกับผู้ชายไปมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทชีวิตมีกลัมบอกแบบนี้นะฮะ
นี่
มีแต่คนมาหลอกเรา อะไร
แม่ยังเล่าไม่หมดแต่เราพูดออกอากาศไม่ได้
ครับ
และรู้ไหมว่าทำไมอยู่ๆของขายไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เป็นความผิดที่ของแม่นะ
อ่า เออ
ไป เรียกว่า นี่แหละเนี่ยเนี่ย
อ่า
เขาเลยไม่มาอีกเลย
เออ
ปกติลูกค้าแม่จะเป็นนี้
อืม
เนี่ยรวยไหม รวยไหมพวกนี้
อืมรวยสิ
ใช้เงินสด
เออ
พอเจออ่ะเนี่ยเนี่ย
อืม โอเคเข้าใจก็คือมาขัดลูกค้าไปเลยก็คือคน
อืม ลูกค้ารายใหญ่ไปเลย
อืม
ยุคหนึ่งอ่ะสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าๆ
อืม
ใครไปเดินประตูน้ำกางเกงยีนอ่ะ
อืม
ที่มันตอกเป็นหมุดอ่ะตอกตอกตอกเขา ญาติที่เต่ารับทำตอกหมุดกางเกงยีนอ่ะสมัยก่อนยุคนั้นก็ ทุกคนจะแต่งตัวเหมือนพี่ใหม่เจริญปุระใหม่เจริญปุระแต่งไงทุกคนแต่งเหมือนใหม่เจริญปุระหมด
อืม อืม
กางเกงยีนก็มานั่งตอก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 หมุดกัน แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยขายดีเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่มาจากนี่หมด
อืม
บินตรงมาเลยแล้วก็จ่ายเงินสด
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ย เขา
อืม
อืม นี่แหละ <coughs> พอดีนี่แหละ
อืม ก็เลย
ก็เลยทำให้เศรษฐกิจมันดาว
ดาวเลย
เศรษฐกิจยุคนู้นนะคะไม่ใช่ยุคนี้นะคะ
อืม
ยุคนู้น
อืม
จากที่เมื่อก่อนที่บอกว่าเดือนละสี่สี่ห้าล้านใช่ไหมวันละสี่ห้าล้านใช่ไหม
วันละสี่ห้าล้าน
วันละสี่ห้าล้านมันก็เนี่ยลูกค้ารายใหญ่ไปแล้วอะ
อืมก็ไม่มีเงินก้อนมาให้เราเห็น
<coughs> ตอนนั้นจีนจีนยังไม่นะยังไม่มีจีนนะจีนยังจีนนี่ยังยังยังเป็นคอมมิวนิสต์ที่แบบว่ายังปิดประเทศอยู่นะ
ยังไม่ได้กว้างไกล
ยังไม่อะไรเลย
ยังไม่ได้เป็นตัวเขาเรียกว่าเดินเงินให้กับประเทศเรา
<coughs> ยังยังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเยอะที่สุดนะไม่ใช่นะคะเมื่อก่อนจะเป็นลูกค้าแนวนี้มาประเทศไทยเราเยอะที่สุด
ครับ ฝั่งไหนตะวันออกป่ะแม่ตะวันเอ้ยตะวันหรือว่าแม่อันเนี้ย
ตะวันออกกลาง
เออตะวันออกกลางเออตะวันออกกลาง
<coughs> แม่เล่าพี่เต๋าฟังนะ
อืม
นั่นแหละ
ก็เลยขาดไปเลย
แล้วแกก็ซื้อตึกตรงนั้นของแกนะ
ลูกค้ารายใหญ่
ข้างล่างอ่ะข้างล่างที่เช่าข้างล่างอ่ะปกติลูกค้าประตูน้ำอ่ะ
อืม
เขาจะมีร้านเช่าของแกประจำ
อืม
เดือนละห้าหกหมื่นห้าหกหมื่น
อืม
ห้าหกหมื่นเขามีแกมีสองห้องใหญ่เลยนะฮะห้าหกหมื่นก็ประมาณสองแสนกว่าบาทเนาะเดือนละแสนสองแสนเดือนละแสนสองแสนสองเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ข้างบนแกก็เปิดขายครีมขายครีมแล้วก็แล้วตึกข้างบนเป็นของคุณแม่หมดเลยทั้งทั้งซี่อะอินทราสแควร์
ครับ ครับ
สองห้องห้องใหญ่ๆนะเขาเป็นของคุณแม่หมด
อืม
ไปบ่อยแล้วก็ แก <coughs> ซื้อไว้สมัยก่อน แกก็นอนข้างบนนอนข้างบนตรงนู้นเลย
อืม
แล้วก็ ตอนหลังแกเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้
อืม
อืม
นะครับก็เลยขาดลูกค้ารายใหญ่ไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออตอนนั้นยุคนั้นเนาะพอกุ
ทุกคนทุกคนจะแต่งตัวเป็นใหม่เจริญปุระหมด
เออแล้วถ้ายุคนี้อ่ะ
ยุคนี้ดารามีเยอะไง
อ่า
ยุคนี้มันมีโซเชียลด้วยไง
เออ
ซื้อของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยยุคนั้นไม่ใช่ไง
เออ เออ
เวลาคนต่างจังหวัดมาเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีหนังสือพวกวัยน่ารัก
อ่า
วัยน่ารักหรือแฟชั่นรีวิว
อืม
เขาจะเปิดแคตตาล็อก
ดูกัน
หนาขนาดเนี้ยเขาจะเปิดแคตตาล็อก
อืม
สมัยก่อนดาราที่ถ่ายบ่อยๆนะก็จะมีนัทมีเลียแอนซิเลียม
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายคนนะพี่เต๋าจำชื่อไม่ได้นะคะ หนังสือวัยน่ารักหรือว่าแฟชั่นรีวิวมันจะหนาขนาดนี้ เธอรู้ไหมว่าดาราไม่มีรับเช็คนะจ๊ะ เงินสดหมดจ้า
อืม
ใส่แชะแชะแชะเปลี่ยนชุดถ่ายแชะแชะแชะเปลี่ยนชุดถ่ายแชะแชะแชะเปลี่ยนชุดเอาร้านนี้มาเงินสด
อืม อืม
ร้านนี้มาก็เงินสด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 
อืม
เงินสดหมดจ้า
อืมไม่ต้องรอรอบบิน
ไม่ต้องค่ะเงินไม่มีใครจ่ายเช็คเขาจ่ายเงินสดจากประตูน้ำ
เออ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยทั่วโลกมาที่ประตูน้ำหมดคือเดินเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมแทบจะเบียดกันนะ
อืม
คนมาซื้อออเดอร์ของไปขายขายเนี่ยก็ต้องมาซื้อที่เมืองไทยหมด
ครับ
ออเดอร์ของเนี่ยมาซื้อเมืองไทยหมด แล้วก็ขายดี ขายดีมาก เพราะว่าบางคนเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะสั่งเนี่ยเขาจะเปิดแคตตาล็อก
อืม
แคตตาล็อกเสร็จปั๊บเขาจะบอกว่าเอาตัวเนี้ย สามร้อยตัว
อืม
ตัวนี้ ห้าร้อยตัว
อืม
แล้วก็ไปขายอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ทำกันไม่ทันแล้วจ่ายเงินสด
อืม
ดารายุคนั้นรวยทุกคนที่ถ่ายหนังสือไว้น่ารัก รวยทุกคนจ่ายเงินสดนะคะเงินสด
อืม
ไม่หักภาษี
อืม
เงินสด
สบายสบายรับเหนาะๆเลย
รับเหนาะเหนาะเงินสด
อืม
เงินสดนับกันตรงนั้น นับกันตรงนั้นจ่ายกันตรงนั้น
ครับ
นั่นแหละค่ะ
อ่านะฮะเอาละครับเรามาปิดท้ายวันนี้ด้วยคุณท็อปจรณดีกว่าคุณแม่รู้จักใช่ไหม
ใช่
อ่าท็อปจรณเนี่ยจบสัญญาจากช่องสามด้วยดีนะครับรับงานอิสระบอกว่าได้ค่าตัวเพิ่ม สี่ถึงห้า เท่าเลยนะฮะ
อืม
โบกมือลาช่องสามแล้วครับกลายเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วกับนักแสดงหนุ่มท็อปจรณนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าไม่ต่อสัญญากับช่องสามว่าผมเนี่ยเข้าไปกับลานะฮะทางด้านของคุณปิ่นกมลมารีนนท์หรือว่าคุณดิวแล้วผู้บริหารที่ช่องสามเรียบร้อยแล้วครับทางนายก็อวยพรให้เราในประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ผมก็อยู่กับช่องสามมาสิบปีแล้วถามว่าใจหายไหมก็ต้องบอกว่าใจหายแน่นอนช่องสามคือครอบครัวของผมการออกมาหาประสบการณ์เปิดโลกกว้างก็ไม่ง่ายเลยสำหรับผมกับคุณท็อปนะฮะ
ค่ะ
ส่วนละครใหม่ๆนะฮะตอนนี้มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่และก็ผู้จัดทุกท่านที่ยังนึกถึงผมและก็เชื่อมั่นในการแสดงของคุณท็อปจรณส่วนเรื่องของค่าตัวก็เป็นเรื่องของการตกลงและก็รายละเอียดในการทำงานทางผมกับผู้จัดการก็มีการกำหนดเรทค่าตัวปกติกันอยู่แล้วครับถามว่าได้รับเพิ่มจากเดิมไหมเอาเป็นว่าที่คุยกันไว้ก็ถือว่าเสนอมาสูงพอสมควรละครเนี่ยที่เคยรับเล่นเนี่ยก็ถือว่าราคาค่าตัวเรทก็เพิ่มมา
อืม
สามถึงสี่ เท่ากันเลยทีเดียว
อืม
ถือว่าเยอะขึ้น
อืม
เอ่ออันนี้ก็ถือว่าลาช่องสามแล้วนะครับพระเอกท็อปจรณนะ
เป็นนักแสดงอิสระ
ใช่
ค่ะ
ก็ไปจากนี้ก็จะเจอกับคุณท็อปได้ในทุกๆช่อง
ค่ะ
นะฮะนักแสดงอิสระไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นเป็นพระเอกเก่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ออกมาอยู่สิบปีก็นานเหมือนกันนะ
อ๋ออยู่มาสิบแล้วเหรออ๋อสิบปีไปไม่เป็นไร
สิบปี อุ้ย
ไม่เขาก็ต้องไปอิสระแล้วสิบปีลูกก็ช่องเขาจะต่อห้าปีห้าปี
แม่พูดไปเหอะมันเป็นการแบบว่า
ไม่ใช่เวลา
ไปหาดีกว่าไปหาสิ่งที่ดี
ไม่ใช่ค่ะเวลาดาราเนี่ยเขาจะต่อห้าปีแล้วก็เซ็นต่ออีกห้าปีก็สิบปีแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาบางทีเขาจะไม่เซ็นห้าแล้วเพราะด้วยอายุด้วยเขาจะเซ็นปีต่อปีหรือบางคนก็สามปี
อ่า ครับ อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้น้องท็อปเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าสิบปีแล้วเขาคงอิ่มกับช่องสามแล้วเขาอยากจะไปเล่นช่องอื่นแล้วล่ะช่องจงช่องเจ็ดช่องวันช่องอะไรก็เยอะแยะเดี๋ยวนี้มันอิสระ
อืม ครับ เดี๋ยวนี้ก็สร้างละครกันมากมาย
ใช่เขาก็ไปกันหมด
ไม่บางคนเดี๋ยวนี้บางคนก็ไปมุ่งทางเรื่องของซีรีส์ด้วยไงซีรีส์ก็เยอะอะไรมากมายเอ
ซีรีส์ก็เยอะอื
อก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆกับบทบาทนักแสดงเชื่อว่าแฟนคลับก็คงตามไปดูกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวละครเรื่องใหม่หรือว่าจะเป็นผลงานใหม่ๆของคุณท็อปจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ม เออ นะนะครับเวลาหมดแล้ว
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับดีล็อกนะฮะบล็อก burn หุ่นของคุณนะฮะบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาล
ครับ
ลงไวผอมจริงต้องดีล็อกคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้กับดีล็อกหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลด้วยกันนะครับโปรวันนี้จากรายการเรารีบแคปหน้าจอเลยซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งในราคาพิเศษเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้ว ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สี่ หก เก้า สาม รีบโทรได้เลยนะครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดมุมขวาหน้าจอพิมพ์ แอดไซน์ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ